สวัสดีพี่น้อง สาวหน้าลาวได้ส้มต่อนกันทรลักษ์พี่น้อง ส้มต่อนกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ พุ้น ปีนี้ห่อหนึ่งนี่ 25 บาทพี่น้อง ของเขาขึ้นชื่อลือซา แพงก็ได้ซื้อกินพี่น้อง มาเด้อ มากินกับสาวหน้าลาว ใบตองกะซบหนึ่งคือเก่าหั่นละ แต่ว่ามันแซ่บ เฮ็ดแนวใด แม่นบ่ล่ะพี่น้อง อ่ะ เหี่ยซะ <laughs> มื้อนี้สาวหน้าลาวมากินอยู่สวนบักพริก สวนบักพริกนี่ เหลียวเบิ่งจั่งซี้ บ่แม่นว่ามันบ่ดกเด้อพี่น้อง ดกมาก มันเป็นอันพริกขี้หนูสวน พุ้นอะ แซ่บ มาพี่น้อง มา มา ส้มเขา ส้มต่อน ขึ้นชื่อลือซา เพิ่นบ่ฟักมุ่น เพิ่นเฮ็ดเป็นต่อน เลยเอิ้นส้มต่อน บ่รับส่ง บ่มีการส่ง บ่มีการขายทางออนไลน์ อยากกิน ไปฮอดหม่องเลย ทางนี้ก็บ่ธรรมดาเด้อ ดกเป็นตาหน่าย หั้นหน่วยน้อยซื่อๆ นี่แหละเขาว่าเล็ก เล็กพริกขี้หนู ป่านี่เป็นป่าบักพริกขี้หนูสวน ป่าทางข้างเป็นบักพริกกะเหรี่ยง บักพริกบ้าน บักพริกเครือเฮานี่ล่ะ โอ้ สาวหน้าลาวแซ่บ แซ่บ ไอเพิ่นดังดีแท้เนาะ คุยใหญ่ๆ เป็นตอน ส้มบ้านเพิ่นเป็นตอนตัวนี้ บ้านสาวหน้าลาวก็สิฟัก ขอโทษผู้บ่กินดิบเด้อ มากินนำกันจ้า ใบตองหลายคัก เพิ่นย้านมันบ่ส้มคือ <laughs> อันนี้บักพริกกะเหรี่ยง พริกบ้าน เผ็ดคือกัน หน่วยเขียวๆ ก็เผ็ดพี่น้อง แซ่บเหลือหลาย ถ่ายคลิปอยู่หลังบ้านพี่น้อง อัดคลิปหลังบ้านจ้า แซ่บสุดยอด ใหญ่โพด ข้าวก็นึ่งฮ้อนๆ พี่น้อง แซ่บ คือฝนสิตกมื้อนี้ สาวนาลาวก็อยากให้มันตกมาอยู่ มันฮ้อนคัก เอ้า บ้านสาวนาลาว เอ้า เอ้า พี่น้อง เอ้าโพย เอ้าโพย อ๋อ สมชื่อว่าข้าวเหนียว อุ่นข้าวเย็นพี่น้อง ปั้นน้อยหนึ่ง กินให้มันเบิดเสียดาย สิได้ถิ่ม ลมมาละบาด ลมมาละบาด เย็นเซื่อยๆ ละบาด เนี่ย นี่แฮงแดงเต็มต้นเลย เผ็ด เผ็ดพี่น้อง เผ็ดคัก คำละหลายหน่วยคือเพิ่นบ่ได้ดอกพี่น้อง มันโหด เขาน่ะ เราซื้อมา 500 ได้ส่ำนี่ล่ะ ของแซ่บมันเลยแพงพี่น้อง เอา บ้านสาวนาลาวมิดตัวพี่น้อง สงกรานต์มิด คนบ่ค่อยมาหลาย บ่มาย้อนเขาถ่ามาบุญบั้งไฟนะ เดือนหน้ามันติดกัน แซ่บเด้ สาวหน้าลาวกินเผื่อเด้อ บรรยากาศดีพี่น้อง แดดร่มลมตก มันแซ่บพี่น้องเอ้ย คำละหน่วย คำละสองหน่วย คือหมู่เพิ่นบ่ได้พี่น้อง